สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองของจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปไหว้พระขอพรกันค่ะ ไปดูกันข้างบนมีอะไรบ้าง อ่าเมื่อกี้เราก็ไปไหว้พระกันมาเสร็จแล้วอันนี้เราก็จะมาเขียนชื่อใส่ในอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้า
จีวร
ผ้าจีวรค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัวเขาเชื่อกันว่าเมื่อเขียนชื่อเราไปอะไรเงี้ย มันจะทำให้ชีวิตเราอายุยืนสุขภาพแข็งแรงค่ะเขียน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะคะ ซึ่งจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพวกรถเก่ารถโบราณที่สามารถที่สามารถหาดูได้ที่นี่แล้วคือแบบว่าไม่มีที่ไหนแบบสามารถรับชมได้วันนี้เราก็จะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างดูกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มคันแรกเลย คันแรกคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถรับส่งเด็กนักเรียนนะคะรถรับส่งเด็กนักเรียนเป็นของญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ก็ก่อตั้งมาทั้งหมด ห้า ปีแล้วนะคะ โดยคุณเจษฎาเดชณรงค์ฤทธิ์นะคะ เขาบอกว่าเขาก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ที่จะกว่าที่จะรวบรวมรถเก่าพวกนี้ได้ถือว่ายากมาก คันแรกที่เราจะแนะนำคันที่สอง คันนี้ค่ะ คันนี้ค่ะก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ เออค่ะ ส่วนรถคันนี้นะคะโดยส่วนตัวนี่ชอบมาก คือเห็นคันแรกเดินมาคันนี้ถูกใจมาก คันนี้นะคะก็จะเป็นรถ Empire Car นะคะ สร้างที่ประเทศเยอรมัน ประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะสามารถสามารถวิ่งได้ทั้งบนถนนนะคะ แล้วก็ในน้ำออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะ โดยที่เครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์ไทอัม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ค่ะ ความกว้างก็ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เมตรนะคะ เดี๋ยวนะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะมาอยู่กับรถคันนี้นะคะ Super Comtesse อะไรสักอย่างเนี่ยไม่ต้องไปดูมัน เออ อ่านกันเอาเอง คันนี้นะคะ จะเป็นรถที่สร้างในประเทศญี่ปุ่นนะคะ สร้างเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ เกิดพอดีเลยอะ่ะ เออ อันนี้สร้างตอนตรุษจีน สร้างตอนตรุษจีน คือรถคันนี้เออคนที่ออกแบบเนี่ยได้ได้แรงบันดาลใจมาจากขนมเทียนในช่วงตรุษจีน
ขนมเทียนครับผมอ๋อโอเค
ค่ะขนมเทียนดูจากลักษณะสีและรูปทรงคือมันขนมเทียน
มาจากใบตองเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงคันนี้นะคะ คันนี้ก็จะเป็น Mercedes-Benz นะคะ สร้างเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะคะ Mercedes-Benz รุ่น สองสองศูนย์ เอส นะคะ ผลิตที่ประเทศเยอรมนี สร้างปีที่ผลิตก็ หนึ่งเก้าห้าแปด ที่บอกไป ขนาดเครื่องยนต์นะคะ ก็ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ซีซี จำนวน หก สูบนะคะ เอ่อ เป็นเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะคะ คือซึ่งสมัยนั้นคณบดีคหบดีนี่นิยมใช้กันมากสำหรับพวกคนที่มีฐานะนะคะ แต่ในสมัยนี้หาสภาพดียากมาก หายากมากค่ะ รถคันนี้ค่ะ เอ่อ วันนี้ก็เยี่ยมชมกันมาพอสมควรแล้ว ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าหากคนไหนสนใจที่จะมาชมเนี่ยก็สามารถมาได้ที่พิพิธภัณฑ์เจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะคะ อยู่ที่นครปฐมนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เขาสวย ใส่รวมกันมาก็ได้ค่ะ อ๋อ ใส่รวมกันเลยนะ น้ำมันไม่หวาน มาก อร่อยก็กินเลย
สองไม้สองมือเลย
เนี่ย
คือตะกัดตะกามมากอ่ะ
นี่นะคะ เราไปซื้อของกินมา นี่ขนมบ้าบิ่นกินแล้วครึ่งอัน ป้าเขาแถมมาให้ มันเขาขายสิบบาทแต่หนูซื้อมายี่สิบบาท อร่อยมาก
ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวกตะกะคือว่านี่แบบแบบอิ่มแล้วไงคะแบบก็แบบ
หันกล้องมานี่ดิ
ตะกะทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
คือแบบว่าบางคนเขากินไม่ได้เขาอิจฉาเราเขาก็เลยปากดีใส่เราค่ะ
กินไม่ได้ค่ะ ไอเห่าทั้งคืนเลยค่ะ
ไม่สบาย คนถามทำตัวเหมือนหมา
เฮ้ยเฮ้ยปลากรอบนี่น่ากินจะตาย
ปลากรอบ
กินอย่างเดียวเลยอีอ้วน
ลองเช็คอินก่อนค่ะ
อร่อยครับ หมูย่าง
ไอเต็มครับ ดูตาซะก่อน
เนี่ยช็อตไหนที่เรามีเราเราพูดเราก็ดึง
กลับกันแล้วนะคะ
เช็คอินค่ะ
กลับกลับแล้วบ๊ายบาย
ก่อนกลับเราไปไหว้ศาลเจ้ากันก่อน เขาปิดแล้วเราไม่เข้าไปข้างในเรายืนไหว้แค่ตรงนี้พอค่ะ ขอพร
แรดมากเลยอ่ะเห็นกบมันไม่ได้เลยอ่ะ
มีกบด้วยอ่ะ
ปลาโป่ง ปลาโป่งไหม ปลาปลาโป่ง บอส สวัสดีค่ะ
ได้มีการลืมนะครับลืมอะไรไว้หรือเปล่านะครับก็เดินก่อนที่จะเดินเข้ามาเที่ยวภายในงานของเรา
วันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะอันนี้เราก็ มาถ่ายทำงานกันนี้เราก็เขาก็พอดีว่าจะมีงาน
นะครับก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านด้วยนะในช่วงนี้เลยเชิญกันก่อนนะถ้าเกิดท่านไหนที่อยากร่วมสนุกการบัตรผ่านประตูเพียงแค่สิบบาทสิบบาทเท่านั้นเองนะก็จะได้ของบัตร
สวนสนุกของเล่นนานาชาติมากันแล้วก็จะมาทุกคนมาดูบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
ผ่านประตูของทีมงานของเรานะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ไม่แพงนะบางท่านบอกเลยนะว่าไม่แพงจริงๆนะบางท่านนี่ก็เข้าใจเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็โดยเฉพาะชิงช้าสวรรค์ใหญ่ไม่ยากเออหากันไม่ยากเลยนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นจุดแลกบัตรและคูปองจุดแรก
ไอ้เหี้ย ม้าหมุนหัวม้าหมุนมันไอ้ เราเรามีที่เด็ดเราไปดูกันดีกว่าเราดูอย่างเดียวพอเราไม่เล่นค่ะ
นะครับส่วนจุดที่สองอยู่ทางด้านในนะครับอยู่ด้านหน้าชิงช้าสวรรค์ยักษ์อยู่ด้านหน้าชิงช้าสวรรค์ยักษ์นะครับก็จะมีอีกจุดหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับถ้า
อากาด้าไปดูกัน
อากาด้า
เกิดท่านไหนที่อยากจะเล่นเครื่องเล่นวัยรุ่นนะอย่างเช่นทากาด้าโอ้โหช่วงนี้ต้องบอกเลยนะว่าคนเยอะจริงๆนะ
อากาด้าดีกว่าสุดยอดแล้วที่นี่ แทบตายอ่ะเคยเล่นแล้วเนี้ยแบบแทบตายอ่ะ
นั่งกันเต็มเออเขาเรียกว่าไงเลยเต็มรอบเลยนะนั่งกันนี่เต็มกันทุกๆรอบเลยวัยรุ่นหลายท่านที่ชื่นชอบจริงๆนะชื่นชอบจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องเล่นที่มัน
ไม่ไหว
เออ
เอา
อากา
บอกไม่ถูก
ดีป่ะล่ะ
ด้า
นะว่ามันสนุก
เอาดีป่ะล่ะ
ยอมมาก
แบบไหนแต่ว่ามัน
แล้วก็กรีดกัน
เคยเล่นแล้วไม่เอาอีกแล้ว
มันดีเออมันมันแล้วก็สะใจนะวัยรุ่นหลายท่านชื่นชอบแล้วก็สนใจนะอยากจะไปร่วมสนุกกันด้านในนะครับคุณพี่บางท่านที่บอกเฮ้ยเดิน
อย่างนี้แบบว่าไม่ safe กว่าที่ไอ้นี่เลยวะ โอ้ มันไม่มี
ไม่เออ
ไม่
เข็มขัด
ไม่ไปที่เคยมีเข็มขัด
เออจะได้ยินแต่ชื่อแล้วก็เสียงของทางด้านเขาบอกว่าสนุกนักหนาเป็นยังไงลองไปร่วมสนุกกันดูนะครับแล้วก็แลกทางด้านในได้นะครับเพราะว่าด้านหน้านี่ต้องบอกนะครับว่าแถวค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับแถวค่อนข้างที่จะยาวแล้วเมื่อคืนนี้รถเต็มไปถึงนู่นเลย
ไม่ใช่มันคนละอันที่ดรีมเวิลด์มันเป็นแข็งแต่อันเนี้ยมันเป็นนุ่มๆหมดทั้งอันเลยพอเล่นเสร็จแล้ว คือแบบรุ่นน้องกูอะตอนที่ไปนครนายกรุ่นน้องกูมันเล่นจนกองกันอยู่ข้างล่างเนี่ยหมดเลยอะ แล้วใคร เออจริงหลุดนะเว้ย
เออรถเต็มไปถึงนู่นเลยนะแถวบริเวณด้านหน้าคลินิกนะถนนด้านหน้าคลินิกบ้านแพ้วถนนรถเต็มโอ้โหเต็มเลย
แทบหลุดอ่ะ เขย่าเล็กน้อย
มาเที่ยวในงานของเราหลายท่านเลยทีเดียวต้องขอกราบขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย
น่าลองวะล่ะ
เดินทางกันมาเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นช่วงที่ว่าฝนตกนะชิงช้าสวรรค์ใหญ่วันนี้นะ
ลองกันปะล่ะ เพราะจริงๆถ้าพวกเราขึ้นอ่ะพวกเขาขำกันบาน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะวันนี้นะคะเรามาที่ไหนกันคะ
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยค่ะอยู่ที่จังหวัดไหนเอ่ยพี่บุ้ม
อ่า
นครปฐม
อ่า
ค่ะ
วันนี้โหยแดดร้อนมากค่ะ
ใช่
แต่
นี่เราออกมากันตั้งแต่เช้านี้ตัวดำไปหมดแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยมีคนแล้วอ่ะ
ใช่เงียบมาก
ใช่
เงียบ
เพราะว่าสถานที่นี้แบบว่าปิดปิดหกโมงเย็น
แต่อากาศดีมากเลยร่มรื่น
ดูหมดเลย ค่ะ
วันนี้นะคะ เราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีหุ่นอะไรกันบ้างที่น่าสนใจค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
ไป
ตามเรามา เดี๋ยวเราจะไปห้องอาคารแสดงหุ่นขี้ผึ้งกันนะคะ
อากาศ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ที่หน้าโซนของเอ่อเกี่ยวกับพระราชวงศ์จักรีไทยของเรานะคะ มีตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่แปดเลยนะคะ ใช่ดูรูปโฉมงดงามมากค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา งดงามมาก ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูโซน ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ข้างหน้าโซนของสมเด็จย่านะคะ
ความรักความผูกพันในครอบครัวมหิดล
ในห้องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวประวัติของสมเด็จย่านะคะ
ปรากฏอยู่ในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระพี่นางเรื่อง
ตั้งแต่สมเด็จย่า
แม่เล่าให้ฟัง
เกิด
เวลาเป็นของมีค่า
จนสมเด็จย่า
และเจ้านายเล็กๆเทวกษัตริย์
สวรรคตอืม
ไม่พูดถึงแล้วก็นั่นก็ใส่ซาวได้
ซึ่งเปรียบเสมือนระลึก
วันนี้ที่สนใจที่มาที่งาน บี โอ ไอ Fair นะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองทองธานี ที่สนใจอันนี้ก็จะเป็น บูธของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะเกี่ยวกับพวกเอ่อมันจะเป็นวัสดุที่เราเหลือใช้นำมารีไซเคิลทำมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ซึ่งแบบอนุรักษ์ธรรมชาติมากค่ะ ซึ่งเหมาะกับ ลดการลดสภาวะโลกร้อนในปัจจุบันมากเลยค่ะ จึงชอบบูธนี้มากค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศค่ะ
ค่ะซึ่งนี่อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ เอ้ยไม่ใช่เป็นไม้เนาะเป็นไม้แบบพวกเศษไม้ขี้เลื่อยอะไรเงี้ยเอามาอัดอัดอัดกันเป็นแจกัน ค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ